สวัสดีครับ มาตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองทุน 2 กองนะครับ ซึ่งเป็นกองทุน IPO นะครับแล้วก็มาจากค่ายเดียวกันคือค่ายของ Kasikorn ไทย เป็นอีก 2 กองที่หลายคนตามหามานานว่าทำไมไม่เปิดมาสักที วันนี้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่า 2 กองนี้จะเป็นอะไรบ้าง เชิญชมครับ โอเค อย่างแรกนะครับ กองหนึ่งที่กองที่ผมต้องหยิบมาก่อนเลย คือกองนี้คนเรียกร้องมาเยอะ ว่าทำไม Kasikorn ไม่ทำตัวหุ้นอเมริกาที่เป็นตัว S&P 500 สักที วันนี้มาแล้วครับนะครับกองทุนตัวนี้นะครับ IPO ในช่วงนี้เลยตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคมนะครับข้อมูลของหนังสือชี้ชวนอยู่ที่วันที่ 2 กรกฎาคมนะครับหนังสือชี้ชวนตัวนี้กองทุนเปิด K หุ้น US Passive ครับ ตัวนี้คือ KUS Equity Passive Fund KUS 500X นะครับ คือถ้าเกิดของ Kasikorn เนี่ย เวลาใช้ตัว X เนี่ยลงท้ายมันก็คือกองที่เป็นดัชนีหรือเป็น Index ใช่ไหม Index ลงท้ายด้วยตัว X ตัวนี้เลยเป็นตัว X ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนนี้เป็นกองทุนแบบ Passive นะครับ ใครที่มองหา US แบบ Active งั้นต้องมองตัวอื่นนะครับ จริงๆก็ไปใช้ตัว KUSA ก็ได้ มันก็มีการลงทุนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่วันนี้บางคนหาว่าเอา 500 ที่เป็น X ได้ไหม เพราะจริงๆเนี่ย ถ้าพูดถึงเนี่ยอเมริกาที่ทาง Kasikorn ไทยก็เคยมีอยู่ จะเป็นตัวทาง KUSX NDQ นะครับ ตัวนั้นคือดัชนี NASDAQ แต่วันนี้มันคือดัชนีของ S&P 500 นะครับ K Asset เลยจัดมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกองทุนรวมหุ้นอเมริกานั่นเองนะครับ การลงทุนแน่นอนนะครับ ตัว Master Fund เนี่ยใช้ iShare Core S&P 500 ETF นะครับ จริงๆก็คือตัวหลักๆ นั่นแหละที่เราลงทุนกันอยู่ใน S&P 500 อยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ตัวนี้แหละเหมาะสมจริงๆนะครับกับการที่อยากได้ดัชนี S&P 500 นะครับแล้วค่อนข้างเชื่อยังไม่ได้ดูนะหนังสือชี้ชวน ผมค่อนข้างเชื่อว่ากองทุนของ Kasikorn ค่าธรรมเนียมจะถูกมากๆนะครับก็ตัว iShare เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 43 นะครับก็ 20 ปีได้แล้วนะครับ 21 ปีได้แล้ว ก็ยังไงก็น่าจะมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับ list อยู่ในอเมริกาอยู่แล้วนะครับก็นโยบายไม่มีอะไรมาก คือในอเมริกาเนี่ย S&P 500 เนี่ยคือ S&P มันก็จะมีหุ้นอยู่มากมายนะครับ มีอยู่ 500 บริษัทจดทะเบียนที่เขาคัดมาแล้วนะครับ ก็พอเอามาเนี่ยเขาก็จะเรียงตามพวกมูลค่าของสินทรัพย์ของกองของบริษัทต่างๆ แล้วก็เอา5อันดับ 500 อันดับแรกมานะครับ แต่ทีเนี้ยเวลาเราพูดว่ากองทุนรวม Index Fund เขาอาจจะไม่ได้ลงทุน 500 ตัวก็ได้ เขาอาจจะลงทุนแค่ 100 ตัว แต่ให้ผลตอบแทนเนี่ยมันเลียนแบบเนี่ยเท่ากับ S&P 500 นะครับ เหมือนในเซ็ต50 ถ้าเซ็ต50เนี่ยไม่ได้แปลว่าซื้อกองทุน กองทุนไม่ได้ซื้อหุ้น 50 ตัวนะ แต่ซื้อกี่ตัวก็ได้แต่ให้มันวิ่งล้อเลียนไปกับตัวดัชนีตัวเซ็ต50นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนกัน การบริหารงานเป็นเชิง passive อยู่แล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าก็อาจจะลดความเสี่ยงโดยการใช้กลยุทธ์ Active ด้วยบ้าง ในกรณีที่มันเกิดความผันผวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามมันเรียกว่าเป็น มีการบริหารจัดการแบบเรียกว่าเป็น balance กันนะครับ มีช่วงที่อาจจะมีการยุ่งบ้าง แต่เอาหลักๆหลักการคือวิ่งให้มันได้เท่ากับดัชนีชี้วัดนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะใช้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คล้ายๆกับตัวอื่นไม่ได้ต่างกันนะครับ การบริหารจัดการอย่างที่บอกเป็น passive management นะครับ กองทุนรวมนี้นะครับ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครจริงๆ ตรงนี้ควรอ่านทุกคนนะครับ กองทุนรวมที่เป็นหุ้นยังไงมันก็เป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ ใครลงทุนต่ำกว่า 5 ปีผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะกำไรระยะสั้นแหละ แต่มันก็มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ ผู้ลงทุนต้องรับความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินได้ เพราะเราไปลงทุนในอเมริกานะครับ รวมถึงใครที่ไม่ได้ชอบอเมริกาข้ามได้เลยนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้ยังอยู่นี่ก็แปลกแล้วนะครับ กองทุนรวมนี้เน้นอเมริกา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชอบข้ามไปตัวอื่นนะครับ ปัจจัยความเสี่ยงนะครับอยู่อันดับ 6 อันนี้เป็นเรื่องปกติของกองทุนรวมหุ้นอยู่แล้วนะครับระดับ 6 เรามาดูปัจจัยความเสี่ยงสำคัญ ถ้าเป็นหุ้นเราจะพูดเรื่องของ SD หรือ Standard Deviation ความผันผวนนะครับหุ้นอเมริกา 15-25% เอง จริงๆ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะมากกว่านี้นะ แต่ถ้าอยู่ 15-25 ก็ถือว่าเป็นที่กลางค่อนข้างมากนะครับ การกระจุกตัวไม่แน่นอนนะครับ S&P 500 มีการกระจายตัวของหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของการกระจุกตัวอุตสาหกรรม อเมริกาตอนนี้ก็ยังเด่นในด้านของ IT เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในกระจุกตัวอยู่ในด้านของ IT ค่อนข้างเยอะ บางคนถามว่า เอ้ยแล้วถ้ามีตัวU KUSX NDQ อยู่แล้ว ต้องขายเพื่อมาอยู่ตัวนี้ไหมนะครับคำถามผมคือ ถ้าเกิดเรากำไรอยู่อะไรอยู่ถือก็ได้ครับ เราซื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้ แต่ตัวนี้ผมค่อนข้างการันตีเลยว่ามันกระจายอุตสาหกรรมมากกว่า เพราะ KUSX NDQ ตอนนี้ NASDAQ เนี่ยIT ค่อนข้างเยอะ น่าจะ 70-80%เกินแน่นอน แต่ตัวนี้ถือ IT อยู่แค่ประมาณ 20-50%แปลว่ายังมีส่วนที่เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่ง ที่ลงทุนในอุตสาหกรรมที่มันแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลงตัวนี้เพิ่มได้นะครับ การกระจุกตัวอเมริกาแน่นอนดุลพินิจครับ ตัวป้องกันความเสี่ยง แล้วเขาบอกว่าจะมีการป้องกันอยู่ในระดับที่ 50-100%นี่แหละ นี่คือภาพของการ Active บางส่วนนะครับ คือการป้องกันความเสี่ยง ตัวนี้ไม่ได้ป้องกันทั้งหมดนะครับ แต่มีการใช้กลยุทธ์ในการบริหารจัดการเรื่องของความเสี่ยงของค่าเงินให้ด้วยนะครับ ทีนี้บริษัทจดทะเบียนนะครับ 10 อันดับแรกของกองทุนมีอะไรบ้าง ตัวที่ใหญ่ที่สุด 2 ตัวนะครับ คือ Apple กับ Microsoft ซึ่งก็เป็นตัวบริษัทที่เรารู้จักกันดีนะครับ มี Amazon มี Facebook Alphabet นะครับ Berkshire ก็ของ Warren ใช่ไหมนะครับ มี Tesla Nvidia JP Morgan นะครับ ก็บริษัทใหญ่ๆ ในอเมริกาอยู่แล้ว แต่เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราลงอยู่ใน KUSX NDQ หรือ NASDAQ มันจะมีบางตัวไม่อยู่ในนี้นะครับ เพราะอย่างเช่น JP Morgan อาจจะไม่อยู่ใน NASDAQ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่กลุ่มของทาง IT นะครับ ก็มีแบ่งแบบนี้ IT Healthcare Consumer Discretionary วัฏจักรนะครับโทษทีสินค้าฟุ่มเฟือย แล้วก็มีกลุ่มของ Financial แล้วก็ Communication นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายตัวดีผมชอบ ผมค่อนข้างชอบตรงนี้ว่าเฮ้ยกระจายตัวหลากหลายนะครับไม่กระจุกตัวอยู่ในแค่ IT แล้ว IT 27%ถือว่าไม่เยอะนะครับรวมถึงบริษัทตรงนี้มันค่อนข้างจะไปซ้ำกับทางNASDAQ อยู่แล้วแหละ แต่ก็เพราะมันเป็นตัว lead ตลาดไงนะครับมันเลยต้องเอามา list ไว้อยู่ใน 10 อันดับแรก เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างชอบอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับค่าธรรมเนียม 0.437 สุดยอดปะนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็น Kasikorn แล้วทำที่เป็นในส่วนของ Index Fund ค่อนข้างไว้ใจได้ แล้วถูกมากๆครับ 0.437 คือจริงๆ ตัวนี้เข้าใจว่าถ้าไปลงทุนเอง ETF ที่ต่างประเทศอะค่าธรรมเนียมถูกมาก 0.0 แน่นอนนะครับ พอมาอยู่ในไทยก็จะมีค่าบริหารจัดการบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้ว 0.437 ผมว่า work นะครับ ถูก ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะถูกกว่า NASDAQ ด้วยหรือเปล่า หรือใกล้ๆเคียงกันนะครับแต่ถือว่าถูกมาก ค่าธรรมเนียมการขายคือ Front End Fee เวลาเราไปซื้อไม่เสีย แต่เสียเวลาเราขายออกคือเราขายคืนหน่วยให้กับบลจ 0.15% make sense ค่อนข้างน้อยนะครับ work เลยค่าธรรมเนียมถือว่าใช้ได้ ผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับ ตัวกองทุนสีน้ำเงินกับตัวสีเขียวคือ benchmark พูดตรงๆ เป๊ะ <laughs> นะครับ มองไม่เห็นสีน้ำเงินเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันล้อไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นสวย ผมมองว่าใครที่ชอบ S&P 500 ตัวนี้ work นะครับ ผลตอบแทนนะครับ ย้อนหลังแต่เน้นก่อน มันไม่ได้ให้กับเรียกว่าไม่ได้คาดเดาอนาคตนะครับ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาเนี่ยประมาณ 20 ปีเนี่ยผลตอบแทนประมาณ 7%ต่อปี happy แล้ว ถ้าถามผมผม happy แล้ว ถ้าย้อนหลัง 10 ปีนี้อยู่ที่ 14%ต่อปี work สำหรับผมผม work ว่า work แล้วนะครับ นั่นแปลว่าในสถานการณ์แบบอย่างเงี้ยนะครับ ปีที่ผ่านมายังได้ 40%เลย ก็มันมีการเติบโตจากโควิด -19 มันเลยเยอะนะครับ แต่เนี่ยก็เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆ ผมว่าสวยนะครับ ผมว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวในส่วนของอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังลงทุนได้ ผมยังชื่นชอบอยู่ครับ ไม่ว่าใครจะบอกว่าอเมริกามันจะมีปัญหานู่นนี่นั่น แต่ด้วยผลตอบแทนที่เราเห็นนะมัน work work ก็คือ work นะครับอ่ะการซื้อนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงของ IPO นะครับช่วง IPO ก็ตอนนี้ซื้อได้เลย หลังจากนี้ก็จะเป็นวันที่ 29 กรกฎาคมถึงจะเปิดทั่วไปก็คือราคาตามจริง ตอนนี้ก็ราคาก็ NAV ก็จะอยู่ที่ 10 บาทนะครับมูลค่าขั้นต่ำ500 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เวลาขายคืนเป็น T บวก3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า minimum มากน้อยมากลงทุนได้เลยนะครับ นี่คือตัวที่ 1 K US 500X นะครับ ตัวที่ 2 ครับ ไม่แพ้กัน ยังมาในรูปของ Passive อยู่นะครับ ในรูปของ Index อยู่ เวลา IPO ช่วงเดียวกันนะครับ ตัวนี้คือกองทุนเปิด K หุ้นเอเชีย Passive นะครับ หรือ K Asia Equity Passive Fund นั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันว่าแล้วไปลงทุนตัวไหนนะครับ ซึ่งก็บอกนโยบายการลงทุนนะครับ Master Fund คือตัว iShare เหมือนกัน เป็น MSCI All Country Asia ex Japan เพราะนั้นให้เข้าใจครับว่าตัวนี้เป็น Passive ตัวที่ผมลงทุนอยู่ในพอร์ตให้เงินทำงานจะเป็นตัว Active นะครับของทาง Principal นะครับ Principal ตัวนั้นคือ ตัว APDI ก็เป็น Asia Exception Japan เหมือนกัน แต่เป็น Active Management ตัวนี้เป็น Passive ครับ All Country ในเอเชียก็คือทุกประเทศรวมกันในเอเชีย ยกเว้นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเขาจะถือว่าตีเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่เรียกว่าปีเป็น develop country เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเอเชียส่วนใหญ่จะเป็น ยังเป็นแบบ emerging อยู่นะครับ หรือว่ากำลังพัฒนานั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องมาดูต่อคือแล้วอะไรยังไงบ้างนะครับ Master Fund ตั้งแต่ปี 51 นะครับ ก็ 10 กว่าปีละ 14 13 14 ปีนะครับ ตัวนี้มาตรการเหมือนกันนะครับ <laughs> กลยุทธ์ทุกอย่างเหมือนกันเป็น passive นะครับ ขอข้ามไปได้เลย ทีนี้ในส่วนของความเสี่ยงเหมือนกันระดับ 6 ความผันผวนคล้ายกันทุกอย่างคล้ายกันหมดนะครับ 15-25%นี่คือความผันผวน ในส่วนของการกระจุกตัว 10%เท่ากับกองทุนเมื่อกี้เลยนะครับ การกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม 20-50%เป็น IT เหมือนกันอีก เป๊ะนะครับ ส่วนการกระจุกตัวในประเทศ เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันเป็นอเมริกาไปทั้งหมดถูกไหมนะครับ แต่อย่าลืมตลาดสหรัฐอเมริกามีการลงทุนในต่างประเทศด้วย เช่นจีน หลาย ๆ กองทุนในจีนตัวที่หลาย ๆ หุ้นในจีนอยู่ในตลาดอเมริกา นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้ All Country ตัวเอเชีย มีจีนอยู่เนี่ยประมาณสัก 20-50%นะครับ เพราะนั้น 2 ตัวนี้ถ้าเราถือร่วมกันมันก็คือ 2 ฝั่งเลยเนาะทั้งจีนทั้งอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่โอเคนะ เรื่องของการป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินเหมือนกัน 50-100%เป็นดุลพินิจนะครับลองมาดูกัน 5 อันดับแรกของสินทรัพย์มีอะไรบ้างไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับ มันมีอยู่ในทุกๆกองทุนที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์แน่นอน Tencent Holding นี่ไง นะครับ Alibaba Group นะครับ จริงๆ list อยู่ในอเมริกาถูกปะนะครับ แต่เขาก็เอามาลงทุนตรงนี้ด้วย มี Samsung แล้วก็ AIA Group นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้ได้นะครับ มันเป็นตัว top ๆที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว หมวดอุตสาหกรรมครับ IT 23% Consumer Discretionary Financial Communication แล้วก็ Industrial แต่เราจะไม่เห็นถ้าเกิดเมื่อกี้ในอเมริกาเราเห็น Healthcare เยอะ แต่ที่จีนเราจะไม่เห็น Healthcare แต่เราจะเห็นในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะครับ เราเห็น Financial อยู่ Communication อยู่ IT อยู่ เพราะนั้นก็เป็น Mega 10 อยู่แล้วนะครับ เรื่องของรายรวมประเทศหนักจีน 42%หนักจีน แล้วก็ไต้หวันนะครับ แล้วก็มีเกาหลีที่เป็น South Korea ด้วยนะ ต้องเป็นเกาหลีใต้นะครับ มีอินเดียแล้วมีฮ่องกงเฮ้ยชอบ ถ้าถามผมผมชอบ ใครที่อยากลงอินเดียแต่ไม่อยาก bet ลงไปลงทั้งหมด หรือใครอยากลงเกาหลีแต่ไม่อยากลงทั้งหมด ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เพราะเราเคยเจอกองทุนที่ลงทุนในอินเดียเยอะแล้วผลตอบแทนไม่ค่อยดี ลงทุนในเกาหลีเยอะผลตอบแทนไม่ค่อยดี ตัวนี้balance ดีนะครับ ก็ชื่นชอบนะครับ ค่าธรรมเนียม 0.4370 เหมือนกันน้อยมากๆ ค่า front end fee back end fee เหมือนกันเป๊ะนะครับ ทุกอย่างเหมือนนะครับ แล้วก็มาดูอันนี้หน่อย iShare นะครับ สีน้ำเงินเทียบกับ benchmark ผมถือว่า performance ต่ำกว่า benchmark นิดหน่อยนะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร อาจจะเป็นทั้งไม่รู้ทางนู้นมีค่าเงินมีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ากองทุนตัว ETF จะไปถูก list อยู่ในอเมริกา แต่ประเทศที่ลงทุนมันคือฝั่งเอเชีย มันไม่เหมือนกับเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้คือ ETF อยู่ในอเมริกา แล้วก็สิ่งที่ไปเลียนแบบมันก็คือหุ้นในอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความต่างตรงนี้เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือค่อนข้างใกล้เคียงไม่ได้ต่างกันมาก เราก็ดูจากตรงนี้ก็ห่างกันอยู่ประมาณ 0.5% 0. โทษที 0.7% นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าโอเคนะ ใกล้เคียงใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะ แล้วผลตอบแทนตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมา 10 กว่าปีบวกๆเนี่ย 6.93%หรือประมาณ 7%เฮ้ย คล้ายกับเมื่อกี้เลยใช้ได้ 10 ปีย้อนหลังมาเมื่อกี้อเมริกาจะดีกว่านะครับ แต่ทางเอเชียก็ดูได้ว่ามันมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูได้จากกราฟค่อยๆมา ช่วงนี้มีการย่อตัวจากการที่จีนมีปัญหาในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังดูดีอยู่ เพราะปีที่ผ่านมาบวกต้อง 47% นะครับ เพราะนั้นเนี่ย รายละเอียดตรงนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรต่างนะครับ 500 บาทขายซื้อขายได้ภายในบ่าย 3:30เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ไม่เหมือนตรงนี้เป็น T บวก4ทั้งที่เป็นเอเชียนะครับ เพราะมันมีหลายประเทศมันเลยมีความเหลื่อมในเรื่องของเวลากันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขายคืนต้องรอ T วันที่ทำงานทำธุรกรรมแล้วอีก 4 วันนะครับ เป็น T บวก4มันก็เอาง่ายๆ ก็คือขายวันจันทร์ก็รอวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ เราถึงจะได้เงินนะครับ ก็เป็นรายละเอียดของกองทุนทั้ง 2 ครับ ทั้ง K-us500X แล้วก็ K-asiax นะครับ ที่วันนี้ผมหยิบยกขึ้นมา 2 กองของทาง Kasikorn ไทยของ K Asset นะครับ เพราะว่าผมมองว่า 2 ตัวนี้มาช่วย balance พอร์ตของใครหลายๆ คนได้ ใครที่เป็นสาย passive เหมือนผมน่าจะชื่นชอบ ผมชอบมากเลยพอดูมาปุ๊บยังไงเดี๋ยวต้องเอาเข้าพอร์ตนะครับผมก็จะมีความชอบว่าเอ้ยผมชอบ passive ซื้อแล้วถือนานๆ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมากนะครับเพราะนั้นก็ลองเลือกสรรดูนะครับ ก็อย่าลืมเนาะการลงทุนเราจำเป็นต้องรู้ข้อมูลนะครับ ศึกษารายละเอียดอย่างดีนะครับสองกองทุนนี้เอามารีวิวให้ฟังว่าชอบตรงไหน มีตรงไหนที่เป็นประเด็นที่เราต้องรู้บ้างนะครับ ส่วนการแนะนำตรงนี้ไม่ได้ชี้ชวนให้มาเริ่มลงทุนหรือลงทุน 2 ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าให้ความรู้ละกันในฐานะของการที่เรามาอ่านให้ฟังอ่านร่วมกันนะครับเพราะนั้นก็หยิบยกเข้าไปใช้ตามที่เราต้องการได้เลย ยังมีอีกหลายตัวดีๆนะครับจากหลายเจ้า ใครที่สนใจก็ลองดูรีวิวกองทุนในเพจของไดอารี่การเงินในช่อง YouTube ตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดๆไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ